ของเรานี่เป็นเรื่องราวของไอ้หนุ่มสุพรรณครับ
อ๋อไอ้หนุ่มสุพรรณฟันหวาน
ไป มีความรักเกิดขึ้น ฝันหวานเลยนะถ้าเกิดฝันหวานก็คือมีความรักเกิดขึ้น
เนี่ยนะฟันหวานเลย ค่ะ
นี่ก็มีความรักเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ต่อสู้ในเรื่องราวของความรักมีเพลงเพราะละครของเราก็ชื่อยาวนิดหน่อย
ละครเพลงเหรอ
ละครของเราชื่อว่าละเลงรักเพลงสุพรรณเชิญ
เราชาวนาสุขสบายพอขี่กับควายเราขี่หลังควายโฉมทุ่ง ควาย ตาเทงมงลำวงแสงโพเพลินใจ โอ้ย
ควายมันก็หนักเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว
เขายอมเขาได้
นี่เป็นไรเนี่ย
เป็นควาย เนี่ยห่างเหินไปนานเนี่ยก็จับมาเป็นควายเลยน่ะ
ถ้าพูดถึงนะอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยเด็กหนุ่มหน้าตาดีไม่มีใครเกินเราแล้วล่ะ โอ้ทำไมไม่ใช่งานบวช ลูกกำนันลูกชายกำนัน มาจากกรุงเทพใหม่ๆ แอคเลยโอ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย บีหัวใจอะไรเนี่ยมันคืออะไร
ฮะ
อะไรเนี่ยตาติดคำว่าบี
อ๋อในตาในสายตานี่มีแต่บีคนเดียวครับ
ดวงดีแล้วล่ะ ควายหลงเสน่ห์แล้ว พ่อเป็นกำนันครับ ส่งไปเรียนที่กรุงเทพกลับมาใหม่นี่ถอยรองเท้ามันแพลบไปนี่ นี่ไม่ใช่400-500แล้วเนี่ย คู่นี้99 บาท ใครมาเดินมาจากไกลเว้ย เฮ้ยใช่ไอ้ซีเก๋าเหรอวะ
ตัวฉันเกิดมาไม่ใช่หนุ่มสุพรรณ แต่ว่าบ้านเกิดของฉัน อยู่ที่นครนายก นครนายก นั้นมีน้ำตกสาลิกา และมีตลกซุปเปอร์สตาร์โหน่งชาชาชา หาเธอเธอ
ไปเที่ยวมาแล้วที่จังหวัดนครนายก
ร้องต่อได้
ไปเจอ ตลก
จำได้
สกปรกโสโครกสิ้นดี ชื่อโหนงชาชาชา ใช่ไหมจ๊ะคนดี
ใช่แล้วจ้ะวีวีวี
เฮ้ย ไอ้ขมเหมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเรียกผิดเรียกใหม่นะ
อะไรอ่ะ
ข้าวเมา
เขาเมา
แกยังจำฉันได้เหรอวะไอ้เหยิน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเกะกะอะไรวะ
เฮ้ยนี่งานพ่อฉันแล้วทำไมแกแต่งตัวเชยอย่างงี้วะฮะ
มันเชยยังไงอะฮะ
เฮ้ยทำไมไม่แบบมีสีสันเฮ้ยนี่เด็กกรุงก็แต่งงี้แล้ว
มันไม่เกี่ยวคนเราจะแต่งตัวไงขอให้มันดูดีแล้วกัน แค่ทรงผมฉันก็กินนายไปครึ่งตัวแล้ว แล้วทำไมฉันแต่งตัวแล้วเป็นไรฉันเที่ยวงานไม่ได้เหรอ
เฮ้ยงานนี้สจเข้ามาให้เกียรติกันหน่อยรองเท้าเนี่ยมีใส่ไหมอย่างงี้มีใส่ไหมเนี่ย
รองเท้าแกเรียกก็ไม่ได้ยินแต่รองเท้าฉันเรียกได้ยิน
มันจะได้ยินได้ไงวะ
มันมีหู
แกเอ้ยบอกตรงแล้วไม่สมควรมางานนี้เลยเพื่อน
ไม่จำเป็นฉันอยากมาคนรักฉันก็มาวันนี้
คนรักแกเหรอ
<laughs>
โอ้ทำไมผู้หญิงนั้นไฟต่ำจัง
คนเราเขาไม่ได้คบกันที่หน้าตาเว้ยเขาคบกันที่นิสัยใจคอ
แกกลับไปเถอะปะ
ฉันไม่กลับหรอก
ถ้าแต่งตัวงี้ไม่ให้เข้างานหรอก
เหรอ <laughs> แกอยากจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
อย่าโดนเสื้อเฮ้ย อย่า
ก็สีสิบธรรมดานั่นแหละวะ รวย
เอาซะมัวเลย โอ้ย นี่แกกล้าทำรองเท้าฉัน
ทำไมอ่ะ
พ่อ พ่อจัดการแก
ทำอะไรฉัน
พ่อ เจอพ่ออย่างเดียว
<laughs> ไอเราก็เอ๊ะมันหายไปไหน
พ่อ ทีแรกผมก็จะบอกพ่อว่าผมโดนแกล้งผมว่าพ่อไปแต่งตัวใหม่ปะ
ไอ้ทิศ
มันเหยียบรองเท้าผมว่าพ่อ
รองเท้าคู่นี้ฉันอุตส่าห์ไปซื้อมาที่สยามพารากอน
รูปร่างหน้าเดินสะพานพุทธ
คู่นี้38,000
คู่เดียวเนี่ยนะ
สี่เข่ง
เดี๋ยว เรื่องอื่นไม่คุยทีหลัง มาทำไมอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
โอ้โหอะไร
ไอ้นี่มันนักเลง30 ศพ
ไอ้เนี่ยนะ นักเลง30 ศพเหรอ
มึงอยากรู้ชื่อมันไหม
ใครเนี่ย
ไอ้สลาย
ชื่อน่ากิน ไม่เข้าใจตั้งชื่อมันจะพกปืนไหวไหมเนี่ย
สลาย ไปห้าหม้อก่อนไป
ก็พ่อทำไมไม่หาคนคุ้มกันมันแข็งแรงหน่อยอะพ่อ
รูปร่างไม่น่าพกปืน
เมื่อก่อนมันก็แข็งแรง
อ้าว
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสบาย
ไม่เป็น เหรอเป็นไรอะ
ไม่รู้มันบอกมันไม่สบาย พ่อไม่ได้เตรียมคำตอบมาลูกนะ ที่หลังนะให้มันผ่านไปเพราะว่า พ่อก็งงๆอยู่
เคยคุ้มกันพ่อได้ป่ะเนี่ย
ตอนที่มันเป็นเด็กเนี่ยเองคงจำไม่ได้
ผมจำไม่ได้พ่อรูปร่างมันน่าจำด้วยเลย โรคสมอง
เองจำไอ้เสื้อเฮิมได้ไหมตอนที่เอง4 ขวบไอ้เสื้อเฮิมมันมาปล้นหมู่บ้านตอนนั้นพ่อยังไม่ได้เป็นกำนัน
ครับ
ไอ้สลายเนี่ย ช่วยชีวิตเองเอาไว้
เฮ้ย เป็นไงพ่อ
ช่วยยังไงวะน่ะ
ไอ้เฮิมมันหั่นปืนมาทางนี้
ไม่น่าถามเลยเราที่เนี่ย
พอยิงปั๊บเองเพิ่ง4 ขวบไม่รู้เรื่องวิ่งเข้ามาหาพ่อ ไอ้สลายโดดขว้าง ไอ้เฮิมยิงไป ไม่โดนทั้งคู่เลย
เอ้า
ทุกวันนี้เองเป็นหนี้บุญคุณในซาลายนะรู้ไหม
เราต้องเลี้ยงมันไว้
เลี้ยงเอาไว้
อย่างนี้ทำไมไม่ให้ไอ้ จัดการเลยอ่ะ
สลาย โอ้ เอ็งสั่งสอนให้มันได้รู้สำนึกบ้าง จัดการมันนี่ไปบอกมัน
พ่อผมว่าพาไปโรงพยาบาลก่อนไหม
อะไรอ่ะ มันจะมาติดกูปะเนี่ย
จัดการมัน ไปหาหมอก่อนดีกว่าไป เอางี้ คนบ้านเดียวกันจับมือกันซะ
เฮ้ยฉันไม่ยอมจับมือกับมันเด็ดขาด
รักใคร่สมานสามัคคีกันไว้เพราะวันนี้เป็นงานบุญถึงเองจะไม่คืนดีกันแต่วันนี้ฉันขอให้เองเนี่ยทำเพื่อหมู่บ้านสักครั้ง
แล้วผมขอพ่ออย่างได้ไหมอ่ะ
เรื่องอะไร
ไปแต่งตัวใหม่ไป
ไม่ได้หรอกงานนี้งานใหญ่ท่านสจ.บุญทิน มาเปิดงาน
เฮ้ย
ต้องแต่งตัวให้เต็มยศเดี๋ยววันนี้นะเองต้องเอา
นี่ใครมาเนี่ย
ท่านสจบุญทินจะมากล่าวเปิดงานวันนี้เป็นงาน ขุดขันน้ำไหม
นี่สจมาเลยเหรอ
วันนี้ ถ้าใครดวลเพลงกันชนะแล้วก็ท่านสจอาจจะมีรางวัลนะเองไอ้ทิศ
อ๋ออย่างนั้นผมจำได้แล้ว
นะ
ไม่ได้หวังรางวัลนะเนี่ยหวังเจอคนรักนะเนี่ย
ถ้าเองจะดวลกันนะก็พ่อขอให้ดวลกันเป็นศิลปะเพลงดีกว่าลูกนะ
ได้พ่อได้เลย
โอเคโอเคไปเดี๋ยวท่านสจมายังเนี่ยฮะไอ้ทิศเอ้ย
สจบุญถินเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จริงๆอะคาบได้แต่ตอนหลังเนี่ยมันกร่อนหมดแล้ว
เอา
เอา
ท่าน
พ่อ ถอยมายืนเคารพธงชาติตรงนี้ละ มาอย่างนี้พ่อ
สวัสดีครับท่านสจสวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สอจอโนนโนนโนน
โอ้
นี่เหรอ
ดูเองสองคนนี้ละสิใครจับน่าจะเป็นสอจอ
โอ้ เห็นหน้าตาเสียดายตำแหน่งเนาะ สวัสดีครับ
ไอ้ทิศเอ้ย
สจ
เรียกท่านสจมานั่งตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
โอ้มา
มา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาลูกใครแล้วเนี่ย
เป็นลูกสาวค่ะ
นี่
โอ้
พ่อ
พ่อกำนันพ่อกำนัน
ท่านสจ
สวัสดีครับพ่อกำนัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นเรียกว่าเป็น ลูกเป็นหลานแล้วกัน
โอ้
นี่สจบุญทิน
โอ้นี่อะไรที่พูดถึงบ่อยๆ
เอ๊ะ เขาตำแหน่งใหญ่กว่าเรานะ
ถูกต้องอันนี้
เราจะให้ความเคารพ
ให้ความเคารพสจบุญทินนี่เป็นคนดี
โอ้
นั่นเมียท่านสจใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ลูกสาว
ลูกสาวคนเล็ก
นี่ลูกสาวคนโตนี่ลูกสาวคนเล็ก
ครับ นี่อันนี้
นี่ที่เหมือนแม่คนนั้นเหมือนพ่อ
อันนี้สะเดา
สะเดาอันนี้สะดือ
อันนี้สะเดา
ครับ
อันนี้กระจับ เอางี้ ท่านสจ
ครับผม
เดี๋ยวไปก้าวเปิดงานนะ
ครับผม ยินดีที่ได้รู้จักครับท่าน
อ้าว
เอาตบมือท่านสจหน่อย
แน่
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเจ้าพุทธ
โทษนะครับตอนนี้พระท่านสจ
พี่นืด พี่นืด
เออสะเดา
พี่นืด
เฮ้ย เนี่ย
นืด
เฮ้ยไม่รู้นะว่าสะเดา
เฮ้ย
เฮ้ย แค่ผู้ใหญ่เยอะแยะไอ้นี่
โอ้พ่อ
คนรักกันชอบกันน่ะ
ให้เกียรติท่านสจหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดาไม่อาย เขาเป็นคนเปิดเผย
พอบอกว่าให้เกียรติท่านสจ ท่านสจต้องแต่งตัวมาไม่ให้เกียรติงานเราเลยนะ ขอเชิญท่านสจได้พูดหน่อยครับ เชิญครับ
ครับพี่น้องชาวสุพรรณครับก็สวัสดีครับ
เข้ามาใกล้ๆนะครับท่านสจครับ
ผมสจบุญทินเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
จ้าพ่อ
ฟังพูดงานเพลงแล้วครับ
ไม่ลองไม่ลองเพลงไม่ลองครับคือประกาศเปิดงานอะไร
มาเปิดงานนะสจนะ
ครับพ่อประธานโทษครับลืมตัวครับ
ไม่ต้องร้องพ่อไม่ต้องร้อง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอก้าวเปิดงาน งานขุดขัน
คณะ
นาไม้ครับ ขอเชิญเปิดงานได้ณบัดนี้
หอมมาลาย
เฮ้ย เปิดงานก็มีอะไรก็พูดมาสิ
เอาละ
เฮ้ย
ไอ้นี่ข้างล่างก่อน
เราคิดถึงนะ
อ้าวมันจะเข้าไปทางไหนอีกแล้ว
นี่นึกรักเขาอะ
วันนี้ถ้าใครร้องเพลงพื้นบ้านดีจังหวะจะโขนใช้ได้ ท่านสจจะมีรางวัลให้ แล้วก็เป็นสืบสานวัฒนธรรมไทยของบ้านเราอ้าวร้องทุกคนใครชนะก็มีรางวัลจากท่านสจบุญทิน
ผมร้องก่อนเลยพ่อ
อ้าวตามสบายเลยนะอ้าว เฮ้ยหนูไปนั่งตรงนู้น บอกกี่ครั้งแล้ว
วันนี้ขอต้อนรับท่านสจบุญถินมากับแม่ยุพิน สองคน สองคนรักจริงๆแม่หน้ามน สองคนช่างสวยจริงๆ
ขอต้อนรับเอาว่าพ่อกำนัน ที่หน้าหักหน้าอัปลักษณ์ จริงหนา มาวันนี้ตั้งใจมาเจอแฟนสาวเอาลุกมายาวๆสักหนึ่งท่อน เอาเชียบ
ชายคนนี้ละเป็นใครกันนี่หน้าตาฉันดี ถูกใจมาถูกใจนุ่งกางเกงลายลายและเสื้อลายดอกอยากจะเข้าไปหยอกรักให้ถูกใจ
ลูกกำนันป๋อง ผมเป็นลูกกำนันและกำนันป๋อง
ต่อเลยต่อเลย
ที่ใส่ทองเห็นกันบ้างไหม
พ่อร่วมสนุก
กันบ้างไหม
สจ
เอา เอา ผมมาแล้วผมสจ.บุญสิทธิ์
ใครส่งมาให้เขา
ท่านสจ ตัดสินเลยว่าใครเสียงดี
ระหว่างสองคนนี้นะครับ คนนี้นะครับเสียงดีแล้วก็ หน้าตาก็ดีด้วยนะครับ
ขอตัดสินให้ใครชนะ
คนนี้เลยครับ
แม่
นี่เป็นลูกกำนันเลยเหรอครับ
ดีใจดีใจด้วย
โอ้โหลูกกำนันสวัสดีครับ
เฮ้ยใช้เส้นกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ใช้เส้นหรือเปล่าพ่อกำนัน ฮะนั่นก็คนรักของฉันนะเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่สมบัติผัดกันชม
เฮ้ยไม่ได้สะเดา
ไม่เป็นไรพี่พี่อย่าคิดมากที่เดาไม่ถึง
นี่เดี๋ยว นี่ถ้าทำตัวดีๆนะผมจะยกลูกสาวให้ด้วย
ตายแล้วพ่อ
สจมากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ
น่าเกลียดน่าเกลียดเล่นเล่น
โตแล้วลูกเอ้ย
ไหนๆเราจะเป็นท้องท่านเดียวกันแล้วก็เอาลูกชายฉันเนี่ยไปอยู่กรุงเทพด้วยกันแล้วกัน
ตายตายตายจะมีผัวแล้วเนี่ย
จะได้ดูใจกันไปก่อน
ใช่
นะเอาพาลูกฉันไปเลยนะ
ครับ
เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะเนี่ย เฮ้ยทำไมตัดสินอย่างนี้ฮะท่านสจ สะเดาพี่รักสะเดานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
สะเดาไม่รัก เอาสะดือเนี่ยซื้อไปสะดือเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเราไม่ว่ากับน้องไปแทน
โอ้ย ทำบ้าอะไรล่ะ
เฮ้ยไอ้ทิพย์ครับเอ็งตามท่านสจไปอยู่กรุงเทพนะแล้วก็ไปดูใจกับสะเดาก่อนนะไปนะไม่ต้องห่วงพ่อ
ลูก
ไปเดี๋ยวพ่อตามไปนะไปเลยไปเลยไปเลยไปไป
ยัน
ไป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 
ยุติธรรมเลยพ่อกัน
เอ็งเนี่ยมันขนจน
เฮ้ย
ไม่เหมาะกับ คนที่เขามีกระตัง
คนจนมันเป็นยังไงล่ะพ่อ
มันไม่มีจะกินนะสิ เอาละเอ็งต้องอยู่กับควายอยู่กับควายของเอ็งอย่าริอาจเด็ดดอกฟ้า
ทำไมชีวิตข้าถึงแพ้เหยียนมันตลอด ไอ้ควายเอ้ย
นายยังมีผมตัวหนึ่ง
เอาพูดได้เหรอเนี่ย
พูดได้ควายไฮเทค ควายไฮเทค
ไอ้ควายที่น่ารักของฉัน
นี่มันไรนาย
ควายจับหัวเฮ้ย ถ้าแกรักข้าจริงแล้วก็แกพาฉันไปตามสะเดากลับคืนมาได้ไหม
ได้นาย
แกรู้เหรอว่าสะเดาอยู่ไหนอะ
อยู่กทม
รู้นะ
รู้นาย
งั้นพาฉันไป
เดินแค่10 เปือนนี้
ฮะ ไปจำทางได้นะ เขาจะมาทิ่มตาฉันบอดแล้วไปทิ้งเขาที่นี่แหละ ไปกันเดินไป
โอ้ยนายหนักกิโลเนี่ย
เอาเขาไปด้วย ไปตามสะเดากลับบ้าน
แม่ผมว่าไปแวะที่ปั๊มมาดีกว่าเหรอห้องน้ำสะอาดกว่านี้เยอะแล้วพ่อ
ไหนอะ
ไม่
อันนี้ห้องน้ำบ้านใครเนี่ย
เป็นบ้านของผม นี่เป็นแค่เรือนรับรองเท่านั้น
รับรองความปลอดภัย
รับรองว่าคุณอยากจะไม่มาอีก
อยากจะไม่มา
คุณไม่อยากจะมาอีก
เอาแล้วก็
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เก่าๆอาจารย์เราอยู่
เอาไม่มีบ้านหลังใหญ่เหรอ
บ้านหลังใหญ่อยู่ข้างล่างนู่น
โอ้ยค่อยชื่นใจหน่อยเลย
แต่เป็นบ้านของคนอื่นเขา
บ้านผมนี่แหละ
โกหกเขาเหรอพ่อ
พ่อสจเขา
บ้านผม
เหรอ
ใช่
เขาไม่พาไปหลังใหญ่อะ
โดนยึดไปแล้ว ไม่ส่งงวดแค่5 ปีเท่านั้น ยึดไปเลย
เขาไม่ตามยิงกระบาลกระบุญแล้วพ่อผมอยากกลับสุพรรณ
อะไรนะ
อยากกลับสุพรรณ
เอ็งอยู่นี่แหละพ่อขอกลับก่อน
ไม่ไหว นี่จะใช้คำว่าเก็บกวาดบ้านไม่ได้มันต้องรื้อบ้าน ต้องรื้อ
พี่อยู่ได้
โอ้อยู่ไม่ได้แล้วแคบ พ่อผมว่า
เปล่า
ไปหาเมียที่สุพรรณดีกว่า
เฮ้ย
สวยด้วย
เอ็งอยู่ไปก่อนเถอะ เขารวยสจนี่รวยมีรถ10 ล้อเกือบ20 คัน
โอ้โห ดูสภาพบ้านมีจักรยานคันก็หรูแล้วเนี่ย นี่เราคุยกันหน้าบ้านไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลย
เรา
แม่เราตั้งนาน
เฮ้ยไอ้เขาเมา
อะไรเหยิน เอาคนรักฉันคืนมา
ไอ้บ้าเอ้ยเขายกให้ฉันแล้ว
สะเดายังไงพี่ก็รักสะเดานะกลับไปอยู่บ้านนอกเรา
พี่หนึ่งกลับไปเถอะนะ
เอาคนรักเองอะ
มันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ฉัน
เหยิน
ไป กลับสุพรรณไป
ใช่
ยังไงฉันก็ไม่กลับฉันต้องเอาคนรักของฉันกลับไปด้วย
เออพอแล้วล่ะ
ทำสวนด้วยเนี่ย สะเดา
พี่หนึ่ง
กลับไปกับพี่
คือฉันไม่รู้จะพูดยังไงฉันบอกพี่ตั้งกี่ครั้งแล้วให้เปลี่ยนทรงผมพี่ไม่ยอมเปลี่ยน
จะกลับหรือไม่กลับ
สะเดาฉันก็จะไม่กลับฉันจะตายอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย ไอ้ตรงนี้ไม่ได้นะเว้ย
เพราะอะไร
กูกลัวพี่ ตายที่อื่น ตายที่สุพรรณนู่น
ไป กลับไปตายที่บ้านนอกถ้าไม่ไปจะเตะจากกรุงเทพจนถึงสุพรรณเลย
ยังไงก็ถึงสุพรรณเลย
ไป
กลับไปสะเดา สะเดาช่วยพี่ด้วย ข้าจะไปตายที่สุพรรณบ้านเกิดของข้า สะเดา กลับไปกับพี่ สะเดากลับมากับพี่
พี่หนุดเอาไอ้ควายพี่ไปด้วย
อย่าพ่อกำนัน เอาจะบินเหรอ
ไอ้บ้าไม่ใช่กระหัง เอาให้มันตายลูกให้มันตายเลย
อย่า
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ในที่สุดหนุ่มสุพรรณก็ต้องสมสารผิดหวังจากความรักกลับไปตายที่บ้านเกิด มีแต่ทุยเท่านั้นที่ยังภักดีกับนายของมัน ในที่สุดทุยก็กลั้นใจตายตามนายของมันไป เหมือนจะบอกเราเป็นในๆว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราเนอะแม่ผมเลยพอยเนอร์ไปด้วยเลย
ที่เคารพ
อะไร
ในที่สุดควายก็สิ้นใจตาย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฟังผลงานเพลงต่อไปนะครับท่าน
มาเลยครับ